เที่ยวทอดน่อง EP นี้ SEKATONG พาเพื่อนๆขึ้นรถระหว่างประเทศ วิ่งยาวๆจากกรุงเทพสู่เมืองเวียงจันทน์เมืองหลวงของประเทศลาว กับเวลาครึ่งวันเช้าก่อนนั่งรถไฟความเร็วสูง จะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นกินชิลที่ไหนได้บ้าง เก็บกระเป๋าแล้วมาออกเดินทางไปพร้อมๆกันกับเราได้เลยครับ
ขอแบบด่วนที่สุดเลยนะครับพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
อยู่กับ SEKATONG อีกแล้วนะฮะ และนี่คือรายการ
เที่ยวทอดน่องโอ้ยตายแล้ว
แต่ตอนนี้เราไม่ได้ทอดน่องนะ
วิ่งแบบกล้องสั่นเลยนะทุกคน
รีบ รีบสุด อันนี้นี่เข้าทางนี้
วิ่งแบบน้องสับเลยนะ
นี่ ไปตอนนี้เราอยู่ที่หมอชิตนะฮะ เรากำลังจะพาทุกคนออกเดินทางกันอีกครั้งหนึ่ง นี่ ขอเราชันชลาเบอร์ 13 14อ้าว นี่ จอด 12
อันนี้คนพัก ไปหนึ่งโอเคค่ะ กระเป๋าไว้ตรงนี้ได้นะคะ
ครับ ขอบคุณครับ ถึงแล้ว เรายังไม่ได้บอกเลยว่า EP นี้เราจะพาทุกคนเดินทางไปที่ไหนกัน
เอสอยู่นี่ค่ะ
ไป เวียงจันทน์
Yeah เราจะไปเที่ยวลาวกันนะทุกคน และปกติเวลาเดินทางไปต่างประเทศเราก็จะบินกันไปใช่ปะ
อืม
แต่รอบนี้เราจะไปโดยรถทัวร์นะฮะ เพราะว่าบขสเนี่ยเขามีให้บริการเส้นทางระหว่างประเทศด้วย
อืม เอาเก็บกระเป๋าที่
อ่ะ
นี่ใบนี้ ใบเดียวเลย
แล้วใบนี้อ่ะ
ใบนี้ก็ไม่เอาใบนี้ใบนี้
ไม่เก็บหรอ
ลงมา <laughs>
กระเป๋าถ้าใบใหญ่เกินไปมันจะเข้าที่วางสัมภาระไม่ได้นะ สำหรับเที่ยวรถที่มีให้บริการนะฮะเขาก็จะให้บริการวันละ2เที่ยวด้วยกันก็คือรอบเวลาทุ่มครึ่งกับ2ทุ่มนะครับผมอ่ะเก้าอี้บนรถเนี่ยก็จะเป็นแบบ2-1เนาะ จะค่อนข้างกว้างดู เอนนอนสบายเลยทีเดียว
อืม
มีอะไรบ้างจ๊ะสัมภาระยังชีพ นี่ ผ้าห่ม แล้วก็ สามารถชาร์จแบตบนรถคันนี้ได้ด้วยนะ แต่ว่าที่ชาร์จแบตก็คือ ตาม step เดิมนะฮะที่เราเคยเจอ
ลองตรงนี้ได้ไหม
ชาร์จได้นี่เห็นไหมชาร์จได้ไฟเข้า แต่ก็คือยังสงสัยว่าใครไว้นะเป็นคนออกแบบให้ไอ้ที่ชาร์จเนี่ยมันต้องอยู่บนเพดาน และเนื่องจากเป็นรถเดินทางระยะไกลนะฮะเขาก็จะมีห้องน้ำให้บริการบนรถด้วยนะครับแต่ว่าจะอยู่ที่บริเวณชั้นล่างนะฮะ ห้องน้ำก็จะ เล็กๆแค่นี้นี่ แต่ว่า มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบนะ โถฉี่ชักโครกแล้วก็อ่างล้างมือนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีระบบดูดอากาศกับระบบปรับอากาศด้วย ก็สามารถเข้ากันได้ไม่ต้องนั่งอั้นนะฮะ
อยู่โทษครับ
ปิด ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มีขนมให้ด้วยในระหว่างการเดินทาง ข้างในมีอะไรบ้าง
เออมีอะไรบ้าง
อะไรอ่ะ คุกกี้
คุกกี้
คุกกี้นม S&P เอ้ย S&P Delio อันนี้เขาชอบอร่อย แล้วก็น้ำ
ขนมแดง
ก็สามารถใช้ยังชีพได้ในระหว่าง ก็ยังเป็น S&P เลย
น้ำเปล่าค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มีน้ำเปล่าให้ด้วยอีกคนละ1ขวด
เดี๋ยว
เดี๋ยวหลังจากนี้นะเราก็จะใช้เวลาเดินทางน่าจะสักประมาณ 5 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวรถก็จะไปจอดแวะตรงจุดแวะพักที่โคราช นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า จะมีอะไรให้กินในที่พักรถ
ของนั่นของกินใช่ไหมอ๋อ
ก็ตัวบัตรโดยสารเราจะสามารถลดได้ 30 บาท แล้วก็อะไรที่เป็นส่วนเกินก็ชำระเงินสดเพิ่มไปเลย ประมาณนั้นจ้า
และเนื่องด้วยสภาพอากาศวันนี้ที่มีฝนตกค่อนข้างหนักนะฮะทำให้การเดินทางของเราเนี่ยล่าช้าออกไปจากตารางเวลาเล็กน้อย ซึ่งพี่คนขับรถของบขสเนี่ยก็ขับดีมากๆนะฮะใช้ความเร็วตามที่กำหนด และก็ไม่ปาดซ้ายปาดขวา ถึงแม้ว่าจะมาถึงจุดพักรถช้ากว่าปกติ แต่ก็ให้ความรู้สึกปลอดภัยและก็อุ่นใจในการเดินทางครับ ที่จุดพักรถนะฮะนอกจากจะมีบริการอาหารแล้วนะครับ ก็ยังมีในส่วนของของฝาก รวมไปจนถึงมินิมาร์ทให้หาซื้อขนมนมเนย ตุนเอาไว้เผื่อหิวในระหว่างการเดินทางอีกกว่า 6 ชั่วโมงที่เหลือด้วยครับ และหลังจากออกจากโคราชแล้ว รถคันนี้ก็จะวิ่งยาวๆไปจนถึงด่านชายแดนที่หนองคาย ก่อนจะพาเราข้ามประเทศสู่สถานีขนส่งตลาดเช้ากลางเมืองเวียงจันทน์ครับ
และตอนนี้เราก็มาถึงแล้วจ้า
เย
ตอ้นนี้เราอยู่กันที่แลนด์มาร์คสำคัญของประเทศลาวนะครับ นั่นก็คือประตูชัยนั่นเอง อ่ะมารีวิวการเดินทางกันก่อนนะฮะ หลังจากที่เรานั่งรถบขสออกมาจากหมอชิดเนี่ย รถก็จะวิ่งยาวๆไปเลย จนถึงโคราชนะครับผม ซึ่งที่โคราชเนี่ยก็จะเป็นจุดแวะพักที่เราสามารถลงไปทานอาหารไปเข้าห้องน้ำได้อ่ะทานข้าวไปเป็นยังไงบ้างรสชาติ
อร่อยดิว เนาะ
ก็พอได้เนาะ
ใช่อร่อย
เห็นแอบมีร้านข้างๆที่ขายราดหน้าก็คือจานใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าคูปองรถทัวร์เนี่ยจะสามารถใช้เป็นส่วนลดได้ 25-30 บาท ขึ้นอยู่กับประเภทชั้นที่นั่ง แล้วถ้าเกิดเมนูอาหารที่เราสั่งมันเกินจากราคานั้นก็คือจ่ายเป็นเงินสดเพิ่มไปประมาณนี้ สามารถใช้ได้ที่ร้านมินิมาร์ทอะไรก็คือใช้ได้หมดเลยนะฮะ
ราคารถเท่าไหร่
ราคารถ 900 บาท
900 บาท
ได้ส่วนลดอันนี้ 30 แล้ว
อ่า
และหลังจากออกจากโคราชนะครับรถก็จะวิ่งมายาวๆเลยจนมาถึงที่ด่านหนองคาย อันนี้เพื่อนๆจะต้องเสียเงินเพิ่มอีกคนละ 5 บาทนะครับเป็นค่าทำงานล่วงเวลาของเจ้าหน้าที่ที่ด่านชายแดน และหลังจากนั้นนะฮะหลังจากที่เราแต้มออกจากประเทศไทยเรียบร้อยแล้วรถก็จะพาข้ามสะพานข้ามแม่น้ำแควไม่ใช่แม่น้ำแควสะพานข้ามแม่น้ำโขงสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับมาจนถึงฝั่งลาว ตอนที่เราสแตมป์เข้าประเทศลาวเนี่ยก็จะเสียค่าเหยียบแผ่นดินอีก 20 บาทนั่นเอง และตอนนี้เราก็มาถึงเมืองหลวงแล้วซึ่งที่เวียงจันทน์นั่นเองจ้า
ถึงแล้ว มาดูกันพร้อมยัง
ที่ตรงประตูชัยเนี่ยนอกจากเราจะมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกอะไรอย่างงี้นะบนเนี้ยเรายังสามารถขึ้นไปชมวิวได้ด้วย
อืม
นี่เหมือนเขาก็มีบันไดให้ขึ้นไปอยู่
นี่ทางขึ้น
แต่ว่าเสียตังค์
แต่เราอาจจะไม่ได้ขึ้นนะ
ขอไม่ขึ้นละกัน
เนาะ เพราะมัน จริงๆเหมือนวิวสูงมันก็ไม่ได้สูงมากมาย
เออ
สักเท่าไหร่
ตรงประตูชัยอันนี้นะก็ถ่ายรูปออกมาก็จะให้บรรยากาศคล้ายๆกับว่าฝรั่งเศส
เมื่อกี้เมื่อกี้หน้าชูมือด้วย
จะไปแกล้งเขาอีก
อืม
นี่ประตูชัยลาวนะฮะก็จะมีส่วนที่คล้ายประตูชัยฝรั่งเศสเลยนะ เราผู้ซึ่งยังไม่เคยไปฝรั่งเศสก็เลยไม่รู้ว่าบรรยากาศมันเหมือนกันไหม
อืม
<laughs> ก็เอาตามที่เขาบอกว่าเหมือนก็คือเหมือน แล้วเดี๋ยวตอนนี้นะฮะเราจะพาเพื่อนๆเดินไปหาอะไรกินมื้อเช้ากันก่อนดีกว่าเนาะ เพราะตั้งแต่เมื่อคืนก็คือยังไม่ได้กินอะไรจริงจังเลย อยากกินอะไรจ๊ะมื้อแรก
อยากกินเฝอจ้ะมานี่เราต้องกินเฝอเนาะ
ถ้างั้น ในตัวเมืองเวียงจันทน์เนี่ยเขาจะมีร้านเฝอชื่อดังอยู่ร้านหนึ่งนะฮะชื่อว่าร้าน Beef Noodle Soup เขาบอกว่าแนะนำเลยถ้าเกิดอยากกินเฝอแล้วมาที่เวียงจันทน์ให้ไปร้านนี้ไปเดี๋ยวเราเดินไปกัน ถึงแล้วนะฮะร้านนี้ก็คือร้านแรกของเรานะครับกับ Beef Noodle Soup นะฮะเดินมาก็จะเห็นเลยตึกสีแดงๆอยู่ริมถนนนะครับ ที่ร้านนี้เขาก็จะแบ่งเวลาเปิดเป็น2ช่วงนะก็จะเป็นตอนเช้า 7:30 ถึงบ่าย 2แล้วก็รอบเย็นอีกรอบนึง 5:30 ถึง 2 ทุ่มครึ่งนะฮะ นี่ครับ โอ้ มาแล้วนะฮะชามใหญ่ชามโตมากนี่เขาก็จะมีทั้งหมด2เส้นด้วยกัน
อืม
อันนี้เส้นใหญ่ เส้นนุ่มมาก
อันนี้พี่เขาบอกว่าอันนี้จะแบบแซ่บๆใส่แล้วใจนี่หน่อย
แซ่บแซ่บ น้ำซุปอร่อย
อืม
พอปรุงเสร็จทีนี้สีแดงเลยจ้ะ แซ่บไหม
แซ่บ
ขอกินรส original ดีกว่า <laughs> นี่แล้วก็เขาก็จะมีเครื่องเคียงมาให้นะฮะ เป็นเหมือนแบบ ถั่วงอกแล้วก็ น้ำจิ้มเหรอ มะนาวอะไรพวกนี้นะ แล้วก็ผักแกล้ม แต่เราต้องจิ้มยังไงอันนี้ จิ้มเนื้อไหม น่าจะใช้จิ้มเนื้อเดาเอานะประมาณนั้น จะลองจิ้มน้ำจิ้มนะว่ามันเป็นยังไง ในความรู้สึกเขาว่าอันเนี้ย คล้ายๆน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะ
อืม
ลองไหม
เออ
มัน
อืม
เนาะมันเหมือนคล้ายๆน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะเนาะ
ดูจากรูปคงใช่นะ
ส่วนน้ำจิ้มแดงอันนี้ บอกไม่ถูกแต่เหมือนน้ำจิ้มสุกี้
อันนี้เหมือนคล้ายๆน้ำจิ้มหอยทอด
เมื่อคนหนึ่งชิมได้รสชาติเป็นน้ำจิ้มสุกี้ อีกคนหนึ่งชิมเป็นน้ำจิ้มหอยทอด ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้มันเป็นรสอะไรต้องมาชิมเองแล้วล่ะ แบบเนี้ยเขากินแล้วเขาว่ามันสุกี้มากเลยนะ
ไม่สุกี้อ่ะ ทำยังไงก็ไม่สุกี้อ่ะ
เขาก็ว่ามันไม่หอยทอดไม่แล้วลองคิดดูว่าอันเนี้ยมันเป็นลักษณะเป็นเนื้อเหมือนต้มอ่ะคล้ายๆสุกี้กินกับน้ำจิ้มสุกี้อ่ะมันก็ดูเข้าเขากินกับน้ำจิ้มหอยทอดหรือเปล่า ไม่รู้กิน
ขนาดที่นี่เอากะปิมาจิ้มกับผักได้เลย
อ่ะเพราะงั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากรู้ว่าอันนี้
ไม่ใช่ ขนาดซอสพริกยังใส่ในเฝอได้เลย อ้าว
ซอสก็บ้านเราก็มีซอสพริกใส่ราดหน้านะ <laughs> ใส่ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยอย่างเงี้ย
ก็ได้เด็ก
อ๋อจะบอกว่ากินกับอะไรก็ได้ อ่ะ เพราะงั้นถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่าไอ้ในถ้วยนี้มันคืออะไรนะฮะเป็นน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มหอยทอดหรือมันไม่ใช่ทั้งคู่ อยากตัดสินใจต้องมาลองชิมที่ร้านนี้นะจ๊ะ อ่ะเขา เปิด 7:30 ถึงบ่าย 2รอบเช้านะส่วนรอบเย็นก็คือ 5:30 ถึง สองทุ่มครึ่ง แล้วก็หยุดทุกวันที่15อันนี้บอกวันหยุดให้ด้วยจะได้ไม่มาเกินนะครับ
ซีมอันนี้นะเพราะว่า signature ที่นี้เขาชอบทานอันนี้แต่เมื่อกี้ยังบ่ทันสุก
อ๋อขอบคุณคร
เนื้อั
บ
เอ็น
อืม
แต่เมื่อกี้ยังไม่สุก
อืม คุณพี่เขาเอาอันนี้มาให้ชิมด้วย เป็น signature ของทางร้านนะฮะเป็นเนื้อเอ็น จิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้หรือน้ำจิ้มหอยทอด อืม อร่อย อร่อยมาก อร่อยเลยครับขอบคุณนะครับ และตอนนี้เราก็ อิ่มหนำสำราญกับมื้อแรกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ มื้อนี้ใช้เงินเป็นแสนเลย
โอ้ยกินแพงที่สุดในชีวิต
หมดไป <laughs> หมดไป120,000กีบนะครับเพราะว่า
อืม
เราสั่งเป็นชามใหญ่นะเหมือนแบบประมาณเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่ที่ชามละ60,000กีบ เดี๋ยวขึ้นคำนวณให้ข้างล่างละกันเพราะว่าตอนนี้คิดไม่ออกว่าแบบยังงงๆอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนที่นี่นะว่ามันอะไรยังไง อ่ะ
แลกมาแบบสามที่เลยแบบงงๆนิดนึง
อิ่มไหม เออ อิ่มไหม
ฮะ
อิ่มไหม
โอ้โห ไม่อิ่มก็พูดไม่ออกอ่ะ
อืม
ชาม
ให้เส้นแบบจุกๆ
ชามหรือกะละมัง
<laughs>
มาเยอะมาก
อืม แล้วอยากกินอะไรอีกไหมเนี่ย
ตอนนี้ต้อง เยอะขนาดเนี้ยหนังตาหย่อนละกาแฟดีกว่า
อืม กาแฟ เอาแบบ ใช้ปากเปิดโทรศัพท์นะ
คิสซี่คิสซี่
เอาเป็นคาเฟ่ละกัน
คาปูชิโน่
ในละแวกนี้มันจะมีเป็นเหมือนแบบคาเฟ่ใน บ้านโบราณอะไรอย่างงี้นะฮะ <coughs> น่าไปนั่งเล่นนั่งชิลแบบเสพบรรยากาศความเป็นเมืองเก่าอะไรอย่างงี้อ่ะเดี๋ยวเราพาไป
เอาเหรอ
ไม่กล้าอ่านชื่อเลย ฮิชิริโก้มั้ง ถ้าอ่านไม่ผิดนะ
เอาอย่าง
ฮิชิริโก้คาเฟ่อะไรประมาณนี้ <coughs> ปะ
เป็นภาษาเราอ่ะ
น่าจะภาษาอังกฤษนี่แหละหรือไม่ก็ภาษาฝรั่งเศสเพราะว่าแต่เดิมอ่ะประเทศลาวเขาเคย อยู่ภายใต้อาณัติของฝรั่งเศสอยู่ช่วงหนึ่ง
อืม
ประมาณนั้นนะก็หลายๆอย่างที่นี่ก็เลยจะมีแบบ กึ่งไปทางฝรั่งเศสมากกว่าที่จะเป็นไปทางอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย ไปเดิน วันนี้ร้อนมากทุกคน ไม่มีลมเริ่มอะไรพัดทั้งนั้น
ใช่
ตรงข้ามคาเฟ่ของเราก็จะมีพระธาตุดำ ซึ่งเขาบอกว่าเชื่อกันว่าพระธาตุดำอันเนี้ยเป็น ที่ทางเข้าออกของพญานาคด้วยนะ
อือหือ
แต่ว่าไม่รู้สร้างสมัยไหนนะฮะ
นี่บอกว่าคืนนี้
นี่ หน้าตาคาเฟ่ของเรา ไง
ดูแบบ วัง
วังอะไร
วังเวง
จะได้ตื่น
อ่า
นี่สไตล์โบเลยนะนี้
ใช่
โบราณ <laughs> สำหรับตัวคาเฟ่แห่งนี้นะฮะก็จะซ่อนตัวอยู่ในบ้านเก่าครับซึ่งจากการที่สอบถามเจ้าของร้านนะฮะก็ไม่แน่ใจว่าบ้านหลังนี้มีอายุเท่าไหร่นะครับแต่ว่าประเมินคร่าวๆว่าน่าจะอยู่ในช่วง 120-200 ปีนะครับผมแล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นบ้านของนายทหารฝรั่งนะฮะที่เข้ามาอยู่ในช่วงที่ลาวอยู่ภายใต้การปกครองของประเทศฝรั่งเศสนั่นเองครับ ลักษณะการก่อสร้างบ้านหลังนี้นะฮะเขาก็บอกว่าเป็นวิศวกรรมแบบเก่านะครับที่จะไม่มีเสาในการรับน้ำหนักแต่จะใช้ผนังในการรับแรงนะฮะสังเกตได้จากอิฐที่ใช้ก่อผนังบ้านเนี่ยจะเป็นลักษณะของอิฐก้อนใหญ่ทั้งหมดเลยครับ รวมไปจนถึงการก่อสร้างชั้น2นะครับตัวไม้ที่ถูกใช้ในการทำพื้นหรือแม้แต่หลังคานะครับก็จะเป็นลักษณะการตอกลิ่มแทนการใช้ตะปูทั้งหมดเลยฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคาเฟ่กันบ้างดีกว่านะครับที่นี่เนี่ยก็จะมีให้บริการทั้งเครื่องดื่มมากมายหลากหลายเลยนะฮะทั้งกาแฟทั้งช็อกโกแลตนะครับรวมไปจนถึงเบเกอรี่หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยฮะ ในส่วนของที่นั่งเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกนั่งได้ทั้งโซนที่อยู่ด้านในบ้านนะครับสำหรับใครที่ชอบชื่นชมสถาปัตยกรรมแบบเก่านะฮะหรืออยากจะเลือกชื่นชมธรรมชาติก็สามารถออกมานั่งด้านนอกได้ด้วยนะครับผมและด้านนอกเนี่ยนอกจากจะอยู่ภายใต้ร่มเงาไม้ลมเย็นๆแล้วนะฮะยังสามารถชมความงามของพระธาตุดำที่อยู่ฝั่งตรงข้ามได้อีกด้วยล่ะครับ บ้านหลังนี้นะฮะก็จะอยู่คู่กับพระธาตุดำที่อยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามบ้านนะครับในช่วงที่มีการค้นพบบ้านหลังนี้เนี่ยก็คือบริเวณรอบๆพระธาตุไม่มีบ้านหลังอื่นเลยนะครับมีแค่บ้านหลังนี้เพียงหลังเดียว จริงๆบ้านหลังนี้ก็คือมีชั้น2ด้วยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้ใช้บริการนะครับแต่สามารถมาถ่ายรูปตรงบันไดนี้ได้เนาะ ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่น่ามาแวะเนาะ
อืม
เพราะนอกจากจะสามารถมานั่งชิลจิบกาแฟกินขนมได้แล้วนะฮะ ก็ยังมีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปอีกเพียบเลย
เพียบเลย
อ่ะ ปะ ก็อ้อยอิ่งในเมืองมาพอสมควรนะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินทางไปที่สถานีรถไฟเวียงจันทน์กันดีกว่าจ้า
การเดินทางจากใจกลางเมืองเวียงจันทน์ไปที่สถานีรถไฟลาวจีนนะครับ ใครที่เป็นสายประหยัดนะครับก็สามารถนั่งรถเมล์จากตรงตลาดเช้าที่เราลงรถบขส.ไปที่สถานีรถไฟได้เลยฮะ แต่เนื่องจากมันมีให้บริการแค่วันละ4รอบ เราก็เลยใช้แอปแทน ซึ่งแอปเรียกรถที่เป็นที่นิยมในลาวก็มีหลายแอปอยู่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโลกา InDrive ก๊อกก๊อก Move ซึ่งเราสองคนเลือกที่จะใช้บริการแอปโลกาครับ ที่ถึงแม้เขาบอกว่าค่าโดยสารมันจะสูงกว่า แต่ความปลอดภัยเนี่ยก็มีมากกว่า เนื่องจากเขามีการตรวจสอบประวัติของผู้ขับขี่ รวมไปจนถึงเพื่อนๆสามารถผูกบัตรเครดิต แล้วก็ชำระผ่านในแอปโดยตรง โดยไม่ต้องใช้เงินสดได้อีกด้วยล่ะครับ
และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสถานีรถไฟความเร็วสูงเวียงจันทน์เรียบร้อยแล้วจ้า
นะครับ
ก็เรียกว่าเดินทางจากใจกลางเมืองมาสู่สถานีรถไฟที่มันออกมานอกเมืองเนี่ยสะดวกสบายก็ใช้แอปโลกาเนาะ มันก็คล้ายๆกับ Grab บ้านเรานะฮะ เพียงแต่ว่าเมื่อกี้เท่าที่ดูใน map อ่ะมันไม่ค่อยอัปเดตที่ที่เราอยู่ ถ้าอย่าง Grab อ่ะมันจะสามารถแบบเหมือนขยับขยับไปตามสถานที่จริงอะไรเงี้ยว่าตอนนี้ถึงไหนแล้ว
เป็นเพราะอินเทอร์เน็ตได้ไหม
ไม่น่านะ เพราะว่าเนี้ยใช้เปิดคู่กับแอป Google ใน Google อ่ะมันก็จะแบบเลื่อนไปตามสถานที่ที่เราอยู่จริงๆ แต่ในแอปโลกามันไม่ยอมไปตามอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยแบบไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นที่แอปของเขาอะไรแบบประมาณนี้นะครับอ่ะก็เพื่อนๆก็สามารถลองโหลดมาใช้ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ใช้แอป จะเรียกรถมาก็ลองเทียบราคาดูละกัน อันเนี้ยเราเดินทางมาด้วยแอปเนี่ยมันเป็นมูลค่า 202,000 กีบ
โอ้เท่าไหร่
เดินทางกันทีเป็นแสนเลย
โดยประมาณ
เดี๋ยวเทียบราคาให้ข้างล่างละกันตอนนี้บวกลบคูณหารไม่ถูก
โอเค
<laughs> อ่ะ ก็จบการเดินทางเวียงจันทน์ใน EP แรกไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันเนาะ การที่เรามาสถานีรถไฟแปลว่าเรากำลังจะเดินทางต่อไปเมืองอื่น แต่ถ้าอยากรู้ว่าเราจะไปทำอะไรที่ไหน ต้องทำอะไรกันบ้างจ๊ะ
อย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe ด้วยนะจะได้รู้ว่าถูกเนี่ยแล้วไปได้มากกว่ามันเป็นยังไง
ใช่แล้วครับผมจนกว่าจะเจอกันใหม่ใน EP หน้านะ เดี๋ยวเราขอตัวไปเดินทางกันต่อไปออกตั๋วให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวตกรถเนาะ บ๊ายบาย
มาสรุปค่าใช้จ่ายจากการเดินทางเที่ยวทอดน่องของเสกะโต้งใน EP นี้กันนะครับ ก็จะมีค่าเดินทางจากกรุงเทพยาวๆไปถึงเวียงจันทน์ ค่าผ่านแดน ค่าอาหารและค่าเดินทางในเวียงจันทน์ รวมจนถึงค่าเข้าสถานีรถไฟ ใช้จ่ายกันไปแค่คนละ 1,300 บาทมีทอนจ้า จ่ายน้อยกว่าก็ไปได้มากกว่านะครับ EP หน้าเรายังคงเดินทางเที่ยวกันต่อในประเทศลาว กับการนั่งรถไฟความเร็วสูงไปยังเมืองมรดกโลกอย่างหลวงพระบาง ที่นี่จะมีอะไรให้เสกโต้งได้ทำกันบ้าง EP หน้าออกเดินทางไปพร้อมๆกันครับ